อัสสลามุอะลัยกุมปากีสถาน मेरा नाम नूर है मैंไทยแลนด์से हूँ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่ปากีสถานค่ะ ก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ และวันนี้นะคะ ขวัญก็จะมาเปิดกล่องของขวัญนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยขวัญก็เปิดดูแล้วแหละนะคะ แล้วขวัญก็จะมาเปิดให้เพื่อนๆดูนะ ว่าขวัญได้อะไรมาบ้างนะคะ ขวัญเปิดกล่องเอ่อออกมาแล้วนะคะ แต่ว่าขวัญยังไม่แกะออกจากแบบที่เขาห่อไว้อะเอ่อที่มาจากร้านอะไรอย่างนี้เนาะ เออว่าขวัญได้อะไรมาบ้างนะ ขวัญจะเอาให้ดูนะคะ จริงๆแล้วขวัญไม่ได้มาอวดหรือว่ามาโชว์อะไรนะคะ แต่ว่าเพื่อเป็นการแสดงน้ำใจนะ ให้คนที่เขาให้เห็นนะคะ ว่าเออเราชอบนะ เออขวัญก็เลยจะเอามาให้เพื่อนๆดูด้วยเนาะว่าคนที่เนี่ยเวลาวันสำคัญของแต่ละคนเนี่ยเขาให้อะไรกันเนาะ จริงๆแล้วน่ะวันเกิดขวัญนะไม่ต้องจัดก็ได้เนาะเพราะว่าขวัญก็โตแล้วเนาะคือแบบมีความรู้สึกว่าแบบโอ๊ยเออก็ดีใจนะ แต่ว่ามันแบบไม่รู้อ่ะเออมันแบบบางทีมันก็รู้สึกว่าสิ้นเปลืองอะไรอย่างนี้เนาะคือจริงๆแล้วมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องจัดอะไรแบบนี้นะ แต่ว่า <laughs> ทำไงได้เนาะเขาเขาทำให้แล้วเราก็ต้องแบบรับน้ำใจนั้นมาเนาะคือจริงๆแล้วถ้าขวัญอยู่คนเดียวหรือว่าไม่ได้มีสามีหรือว่าไม่ได้เนี่ยขวัญก็ไม่จัดนะก็ธรรมดาเหมือนใช้ชีวิตปกติธรรมดาทั่วไปทุกๆวันนะเออขวัญก็เลยแบบนะนั่นแหละ แต่ว่าก็ต้องขอบขอบคุณนะคะสามีนะคะขอบคุณ <laughs> พี่สาวสามีแล้วก็ทุกๆคนนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ขวัญเกิดมานะคะสามสิบสองปีเนี่ยขวัญนะคะเพิ่ง <laughs> มีงานวันเกิดก็ตอนที่มาแต่งงานกับสามีนี่เองนะคะ เมื่อไม่นานมานี่เองนะคะ คือจริงๆแล้วขวัญก็ไม่ไม่คือทางบ้านพ่อแม่อะไรเงี้ยก็ไม่ได้จัดวันเกิดให้อะไรเงี้ยนะพอถึงวันเกิดตัวเองก็แบบใช้ชีวิตปกติธรรมดานะคะ ในเมื่อตั้งตั้งแต่สมัยก่อนนะไม่มีอะไรนะคะ นั่นแหละพอมาแต่งงานนะก็ <laughs> มีวันกงวันเกิดกับเขานะคะ มาค่ะ เดี๋ยวขวัญจะเอาให้ดูนะคะ ว่าของขวัญที่ขวัญได้มาเนี่ย มีอะไรบ้างนะคะ มาค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าขวัญได้อะไรมาเนาะขวัญจะเริ่มจากของคุณสามีก่อนนะ คือสามีเนี่ยนางนะคะ ให้โทรศัพท์ขวัญนะคะ ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าสองจิตสองใจนางมาถามนะว่าระหว่างกล้องกับโทรศัพท์จะเอาอะไรขวัญก็เลยตอบว่าจะเอากล้องนะคะ เพราะว่าขวัญต้องทำวิดีโอใช่ไหม แล้วทีนี้พอมาคิดอีกทีนึง เอาโทรศัพท์ดีกว่านะคะ เพราะว่าง่ายต่อการตัดต่อเนาะ เออไม่ต้องยุ่งยากอะไรเงี้ยนะ พอถ่ายเสร็จก็แบบมันจะมีแอปใช่ไหมโหลดแอปมาก็คือตัดต่อในโทรศัพท์เสร็จเรียบร้อยเลยอะไรเงี้ย ถ้าเป็นกล้องก็ต้องแบบถอด memory มาทำในแล็ปท็อปทำโอ๊ย คือยุ่งยากนะคะขวัญก็เลยแบบง่ายดีนะคะ โทรศัพท์เนี่ยยกไปไหนก็ได้นะคะ เพราะว่าขวัญก็ไม่ได้มีเวลาแบบมานั่งอยู่แต่แบบหน้าคอมอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เลยเอออ่ะเอาโทรศัพท์ก็เอาโทรศัพท์อะไรเงี้ยนะคะ แต่เป็นรุ่นนี้นะคะ หัวเว่ยนะคะ ขวัญก็แบบ โอ้ย นะคะ ยังแบบมึนๆอยู่นะคะ คือแบบยังใช้ไม่ยังใช้ไม่คล่องนะคะ เออนะ ก็เลยแบบต้องใช้เวลาศึกษาอีกหน่อยนึงนะคะ อ่า แล้วก็จะมี speaker นะ ไม่รู้นางเอา speaker มาให้ทำไม แต่มันดีตรงที่ว่ามันเป็น wireless นะ มี wireless นะ คือมันสามารถที่จะแบบ เอ่อ เล่น เอ็ม พี สาม ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็แบบสั่งจากจากโทรศัพท์นี่แหละนะคะ เข้าไปนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเปิดได้นะคะ นี่นะคะ มีสาย ยู เอส บี ให้นะคะ แล้วก็เนี่ยนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ มีปุ่มปิดเปิดนะคะ มีปุ่ม volume อะไรก็ไม่รู้เนี่ยขวัญยังไม่ดูเลยนะคะ ยังไม่ลองเลยนะคะ เอามาตั้งหลายวันแล้วยังไม่ได้เปิดดู เปิดแค่แบบเออรู้ว่าเป็น speaker นะ แต่ว่าไม่ได้อันนี้นะ <laughs> ไม่ได้ยังไม่ได้ลองเปิดดู เปิดใช้ดูนะคะ นี่แหละที่สามีให้มานะคะ เออ ก็พอดีแล้ว เวลาฟังอัลกุรอานอย่างนี้เนาะ สั่งจากโทรศัพท์ตรงนี้เอาไปฟังตรงนู้นเลยอะไรอย่างนี้ จะได้ไม่ต้องยกโทรศัพท์ไปด้วยนะคะ นี่นะคะ โอเค อันนี้ของสามีผ่านไปนะคะ And thank you so much my Janam <laughs> for gift. คือจริงๆแล้วนางจัดหนักจัดเต็มมากเลยนะขวัญก็แบบ ไม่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 จะบอกว่าไม่อยากได้ก็ไม่เชิงคือขวัญก็สองจิตสองใจเนาะเพราะว่ามันก็ราคาแพงนิดนึงนะที่ปากีมันก็ไม่ได้เหมือนที่แบบมาเลหรือว่าบ้านเราอย่างนี้เนาะ มา โอเค ต่อมานะคะก็จะเป็นของ เอ่อ เอ่อพี่สาวนะคะ ของหลานๆพี่สาวอีกคนนึงนะที่บ้านอยู่ที่ขวัญที่เราไปเปิดที่ขวัญพาไปเปิดบวชนะคะ อ่า ก็จะมีเก้าอี้ตัวนั้นนะคะ <laughs> จะมีเก้าอี้ตัวนั้นนะ เดี๋ยวขวัญยกเข้ามาให้ดูแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นเก้าอี้ตัวนี้นะ ซึ่งนะคะ ขวัญก็สามารถที่จะใช้นั่งอยู่ข้างนอกได้นะคะ เป็นเก้าอี้แบบนี้นะคะ นั่งนะคะ เออ ข้างนอกขวัญไม่ได้มีเก้าอี้นั่งเนาะ แล้วทีนี้ตอนแรกก็ว่าจะซื้อแหละพร้อมโต๊ะเล็กๆเนาะ แล้วพอดีพี่สาวแกก็เออให้มาเป็นของขวัญวันเกิดเนาะ นี่นะคะ ก็ได้เก้าอี้นั่งนะ <laughs> สีเหมือนกันกับโซฟาเลยจริงเนาะ <laughs> นะคะ นี่ โอเค แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นของหลานสาวคนเล็กนะ นี่นางให้ผ้าคลุมมานะคะ น่ารักมาก เออขวัญก็จะเป็นแบบชอบผ้าคลุมสไตล์แบบนี้เนาะ เนี่ยนะ เหมือนแบบเป็นผ้าพันคออะไรเงี้ย แต่คือแบบเอามาคลุมผมอะไรเงี้ยนะ เออ มันก็จะง่ายหน่อยนะสำหรับขวัญนะคะ เพราะว่าขวัญก็ไม่ได้ใส่เหมือนเขาทางนี้เนาะ ขวัญก็จะแบบพันอะไรอย่างเงี้ย เออ พันขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เออนะ ประมาณนี้นะ เออ ก็น่ารักดีนะคะ ขวัญก็จะใส่นะคะ เออ แบบนี้นะคะ แล้วก็ อย่างต่อไป ก็จะเป็น น่าจะเป็นเสื้อหรือเปล่าอ่ะ อันนี้ก็ของหลานเหมือนกันนะ เฮ้ยเป็นเสื้อน่ารักมากดูสิ นี่นะคะ อุ้ยเป็นเสื้อดูข้างหน้าสิ น่ารักมาก ไซส์อะไรเนี่ยไว้ไซส์ S อืม จริงๆแล้วเสื้อที่ปาเกียเสื้อแบบนี้นะ คือไซส์ S สำหรับขวัญนะ ก็ใหญ่นะคะเพื่อนๆจริงๆ เออ นี่นะคะ สวยดี มันเป็นเสื้อ summer นะ ดูสิ น่ารักอะ่ะ นี่นะคะแชง น่ารักดี <laughs> มีกระตุ้งกระติ่งตรงนี้ด้วยนะ เข้ากันเลยนะคะ กับผ้าคลุมที่ซื้อให้นะคะ แล้วก็มันจะมีผ้าคลุมติดมาด้วยนะ นี่ไง นี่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  นี่นะคะ อันนี้ก็จะมีผ้าคลุมติดมาด้วยนะ ไหนดูสิ เข้ากันไหม นี่นะคะ <laughs> โอ้ยเนาะ โอ้ยอย่าหยอกกันลูก แมวก็เล่นกันนะ พอปิดประตูมันก็ร้องเสียงดัง นี่ไง เออเข้ากันอยู่เข้ากันอยู่นะ มันมาด้วยกันเป็นเซตนะคะ <laughs> น่ารักดีนะคะ เออ thank you so much Baji and Pari Ali Masi thank you so much for gift แล้วก็ต่อไปนะคะ <laughs> ก็จะเป็นของจันดานะคะ นี่นะคะขวัญก็ยังไม่เปิดเข้าไปดูนะว่าเป็นยังไงนะคะขวัญขี้เกียจเปิดจัง <laughs> เปิดออกมาแล้วมันก็ขี้เกียจพับเข้าไปอ่ะ อ๋อ น่าจะเป็นชุดเหมือนกันนั่นแหละนะ นี่นะคะ อ๋อ มีครบเซตเลยอ่ะ เป็นสีส้มเลยนะคะ มีผ้าคลุมให้นะคะ นี่ผ้าคลุมนะคะ สีดำ ซึ่งมันก็เข้ากับลายสีดำของของเสื้อนะคะ แล้วก็กางเกงนะ กางเกงก็นี่ โอ้ยขาบานเชียวดูสิ มีลายตรงนี้ด้วยนะ เขาก็ทำเนาะที่เนี่ยเขาจะแบบชอบประดงประดับอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดนะ มา แล้วก็อะไรอีกไหนดูเสื้อนะคะ เสื้อไหนดูเสื้อสิ เสื้อก็จะเป็นลายแบบนี้นะ เออ ก็สวยอยู่นะ <laughs> แล้วก็นะคะนี่นะข้างในลายแบบนี้นะ สีส้มใส่แล้วเข้ากันเนี่ยสีส้มเนี่ย ก็สวยนะคะ ไซส์อะไรเนี่ย ไม่บอกไซส์นะ ไม่มีไซส์บอก แต่ก็สวยดีนะคะ นี่ แต่อีกอย่างหนึ่งที่ขวัญมีชอบเสื้อที่นี่นะดูสิ เนี่ย เนี่ย เห็นไหมแขนมันสั้นนะ เออ ถ้าจะ ถ้าจะใช้ไอใส่จริงๆต้องสั่งตัดซื้อผ้ามาสั่งตัดเอานะคะ แล้วก็เนี่ยก็จะได้แขนเท่าแขนตัวเองนะ อันเนี้ยมันแขนสั้นเห็นไหมนี่ยังแขนสั้นเลยเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยดูสิ เนี่ยแขนแค่เนี้ยสั้นมากเลยนะเนี่ย ครึ่งแขนครึ่งถึงศอกเองนะ แขนขวัญเนี่ยถึงศอกเองนะ เออขวัญเป็นคนแขนยาว <laughs> แล้วแบบเวลาใส่เสื้อผ้าแล้วแบบเสื้อผ้าที่นี่นะแล้วแบบ อืมต้องใส่เนี่ยปลอกแขนเนี่ย เออ เป็นอย่างนี้แหละนะคะ Thank you so much Janda for gift <laughs> Hi นี่นะ เก็บเข้าดูสิ เมื่อกี้กับต่างกันมากเลยนะ <laughs> ตอนที่เอาออกกับตอนที่จะเอาเข้านี่นะ คนละเรื่องเลยนะ เอาวางไว้ตรงนี้ก่อน ต่อมานะคะ มาดูของ พี่สาวอีกคนนึงเนาะ กับหลานๆนะ <coughs> ก็จะมีนี่เลย เป็นแก้วกาแฟนะคะ <laughs> คือน่ารักมากนะ ดูสิ เออ แก้วกาแฟน่ารักมากนะคะ นี่ Love you Mumani นะคะ แปลว่า เออ ฉันรักคุณนะ ฉันรักนะ อะไรอย่างเงี้ย เออ ประมาณนั้นนะคะ มูมานี่แปลว่าน้าผู้หญิงนะคะ ที่มาแต่งงานกับน้าผู้ชายของ ของเขานะคะ เออ <laughs> Love มูมานี่นะคะ รักมูมานี่ รักน้านะคะ นี่นะคะ น่ารักมากนะคะ แล้วก็เป็นรูปหัวใจตรงนี้ด้วยนะ นี่ เอาไว้ใส่กาแฟนะ <laughs> ดื่มกาแฟนะคะ โอเคนะคะ อ่า แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นนี่เลยนะคะ ผ้าคลุมเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าขวัญชอบสีมันมากเลยอะ จริงๆ คือสีสวยนะ ดูสิ จะออกวินเทจก็ไม่เชิงนะ แต่คือแบบสวยอะนะ ดูสิ มันเป็นสีที่สวย เพราะว่าขวัญชอบกับสีนี้มากเลยอะ สีเบอร์กันดี้นะ สีแดง สี maroon maroon color นะ สีแดงเลือดหมูนะคะเนี่ย คือชอบมากนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบเข้ากับขวัญมากเลย ใส่แล้วมันขัดกับผิวใช่ไหมล่ะ มันก็เลยแบบดูให้หน้าสว่างสว่างเนาะ ชอบมากนะคะ เนี่ย แล้วมันก็จะเป็นเหมือนเป็นผ้าพันคอแบบนี้นะ ไม่ใช่ square นะ ไม่ใช่แบบเป็นเหลี่ยมนะ เป็นแบบยาวนะ เป็นแบบธงชาติอย่างเงี้ยนะ นี่ นะ ใส่แล้วแบบหน้าขาวจั๊วะๆเลย <laughs> นี่นะคะ เออ นะ ดูซิอีกผืนหนึ่งอะไร อีกอย่างหนึ่งอะไร นี่ ก็ผ้าพัน ก็ ก็ผ้าพัน ก็ผ้าพันคอ ผ้าพันคอ ผ้าคลุมผมเหมือนกันนะ <laughs> นี่ แต่ว่านี่จะวางหน่อยนะ นี่เห็นไหม มองเห็นขวัญเลยนะ แต่ว่าก็น่ารักดีอะ มันสวยนะ มันเป็นลายเอกลักษณ์ของมันนะคะ จริงๆแล้วน่ะ มันก็จะมี ถ้าเขาทำสวยแบบนี้นะ ส่วนมากแล้วนะ ก็จะแบบติดแบรนด์นะ แต่ว่าขวัญก็ไม่รู้ว่าคือแบรนด์อะไรอะ เออ เนี่ยนะ นี่ น่ารักมากเลยนะ กว่าจะทำได้แต่ละอันแต่ละเส้นแบบนี้นะ ก็ก็ยากอยู่นะเนี่ย เห็นไหม มันมีแบบ glitter ตรงนี้นะ มีอะไรไม่ใช่ glitter อะไร ที่เป็นบิงบิงอะ ที่เขาประดับอะ เออ แบบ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 อะ เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม เออ มันก็จะแบบแบบแบบ น่ารักนะคะ เออ สีก็น่ารักนะ เนี่ย ใส่ ใส่ได้กับ กับหลายชุดเลยนะเนี่ย ที่มีอยู่นะคะ ดูสิ เออ เนี่ยเห็นไหม โห ก็สวยเหมือนกันนะ ขวัญก็ชอบเหมือนกันนะ นี่นะ <laughs> ตาย ผ้าคลุมเยอะแล้วนะเนี่ย เอาจริง นี่ มานะคะ Thank you so much Bye G and Sami Jia and Alina. Thank you so much for my gift and thank you so much for everybody for surprise my birthday. I'm very grateful, you know. I don't know you guys will do like this for me, and thank you so much. I don't know <laughs> what to say. <laughs> Only thank you so much for everything. Thank you so much, and I will dua for you guys happiness forever and long life, stay safe and stay with me forever, inshallah. <laughs> And I love you guys too much. <laughs> ก็นั่นแหละนะคะ ที่ขวัญนะคะ เอามาให้ดูนะ เป็นของขวัญวันเกิดที่ขวัญได้มาจากทุกคนนะคะ <laughs> นะ แล้วก็จริงๆแล้วว่าจากปีที่ก่อนๆโน้นนะคะ ขวัญก็ได้แค่กับสามีนะคะ แต่ขวัญก็ไม่ได้แบบมาทำวิดีโอให้ดูเนาะ แล้วก็ปีที่แล้วนะ ก็สามีก็จัดงานวันเกิดให้นะ แต่คือแบบขวัญก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ทำวิดีโอให้ดูนะคะ ไม่ได้นี่นะ ก็คือก็เลยแบบ เออ ก็เลยช่างมันเถอะอะไรเงี้ย ปีนี้ค่อยเอาใหม่นะคะ พอมาถึงปีนี้ก็เลยนั่นแหละนะ เหมือนที่เพื่อนๆเห็นวิดีโอที่ผ่านมาเนาะ คือแบบเซอร์ไพรส์วันเกิดหนักมากนะ <laughs> ขวัญก็แบบไม่รู้เรื่องนะคะ คือแบบไม่ได้คิดหรอกว่าเขาจะจัดงานวันเกิดให้เนาะ คือแบบ เออ ช่างมันเถอะอะไรเงี้ย ก็คือลืมไปแล้วอะว่ามันเป็นวันเกิดตัวเองนะคะ เออ ก็คือลืมไปแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยแบบเฉยๆไม่ได้อะไรนะคะ น่ะ แล้วก็อยู่ดีๆเขาก็แบบ โอ้ ได้เวลาแล้ว ขวัญก็ยัง นั่งงงอยู่ว่าได้เวลาอะไรอะ เออ ทุกคนก็แบบบะเอ่อ พี่สาวสามีก็แบบดึงแขนมา จูงแขนมา ก็เปิดประตูห้องออกก็แบบเออ Happy Birthday อะไรเงี้ย ขวัญก็แบบเออตกใจอะไรเงี้ย <laughs> ก็คือแบบ คือจริงๆก็ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้แบบ เออนะ ไม่ได้ จิ ไม่ได้ต้องการที่จะแบบ เออนะ มีงานวันเกิดวันเกิดอะไรนะ คือแบบเฉยๆอะไรอย่างงี้นะคะ เออ ก็เลยนั่นแหละก็ดีใจนะคะ ที่แบบ เออ ทุกคนแบบเซอร์ไพรส์อะไรอย่างงี้นะคะ <laughs> ที่ทุกคนทำให้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ สำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ก็มีแค่นี้นะ แค่แบบมาเปิดของ มาเอาของขวัญวันเกิดมาให้ดูนะคะ ว่าขวัญได้อะไรมาบ้างเนาะ ก็หวังว่านะคะเพื่อนๆจะชอบคลิปวิดีโอเนาะ อ่า ถ้าเพื่อนๆเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามหรือว่า ข้อสงสัยอะไรนะคะ เกี่ยวกับปากีสถาน หรือว่าอยากให้ขวัญทำคลิปวิดีโอแบบไหนนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็ขวัญจะแปะลิงก์ Facebook ของขวัญนะคะ ไว้ใต้คลิปวิดีโอด้วยนะคะ เพื่อนๆอยากจะแอดมานะคะ แล้วก็บางทีแอดมาแล้วก็ส่งข้อความมาบอกขวัญด้วยนะคะ บางทีขวัญก็ไม่รู้นะว่าเป็นใครอะไรเงี้ย ขวัญก็ไม่กล้ารับนะบางทีนะ อ่า ก็เอ่อส่งข้อความมาบอกนิดนึงว่าเออนี่มาจาก YouTube นะอะไรเงี้ยนะคะ ขวัญก็จะได้กดรับเป็นเพื่อนนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ อ่า ขวัญนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ ที่เข้ามากดไลค์ ที่เข้ามากดแชร์ให้นะคะ เพราะว่าใกล้จะถึงพันซับแล้วนะคะ ก็ <laughs> ขวัญก็ทำมานานแล้วนะคะ แต่ก็คือแบบมันก็ยังไม่มีวิดีโอปังๆนะคะ คือก็พยายามทำมาเรื่อยๆนะคะ ก็หาจุดยืนของตัวเองนะคะ ว่าจะทำวิดีโอแบบไหนให้มันปังนะคะ นั่นแหละก็หลังจากนั้นมาก็ทำมาเรื่อยๆนะคะ จนมาเดือนสองเดือนที่แล้วนะคะ ยอดซับก็ขึ้นขึ้นขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึง หนึ่งพัน ซับแล้วนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เผื่อว่าจะถึง หนึ่งพัน ซับแล้วก็อาจจะมีของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับ เอฟ ซี ของขวัญนะคะ ที่แบบเออเข้ามาดูขวัญจริงๆนะคะ มาให้กำลังใจขวัญจริงๆนะคะ ขวัญก็จะแบบเออมี ของรางวัลเล็กๆน้อยๆให้นะคะถึงมันจะราคาไม่แพงแต่ว่ามันก็มาจากน้ำใจนะคะมาจาก น้ำใจที่อยากจะให้จริงๆนะคะนั่นแหละนะคะแล้วก็เพราะว่าขวัญเคยบอกไปในคลิปนู้นนู้นนู้นก่อนหน้านู้นแล้วนะคะนะว่าขวัญมีข่าวดีจะให้นะคะเออมีข่าวดีจะมาบอกนะคะเพราะว่านั่นแหละขวัญก็จะมีมีเป็นรางวัลอะไรนั้นนะขวัญจะยังไม่บอกนะคะแต่ว่าให้แน่นอนนะคะสำหรับ เอฟ ซี ของขวัญนะคะแต่ว่าถ้าถึงพันซับแล้วนะเออแล้วก็ผ่านแล้วด้วยนะแล้วก็ขวัญได้กลับไทยนะคะขวัญจะเอาไปให้แน่นอนสำหรับ เอฟ ซี ที่อยู่ไทยนะคะนั่นแหละนะคะขวัญจะเอาไปฝากแน่นอนนะคะ ก็นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะขวัญก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ